หอมๆเลย ใกล้สุกแล้วอ๋อนี่ เจ๋วเลย อุ้ย ย่างเสร็จแล้วครับมีมะนาวเต็มเลยฮะ ใครจะกินกับพริกอร่อยๆก็ได้นะครับเรียบร้อยแล้วครับทุกคน โอ้มันเยิ้มๆมันเยิ้มๆมากินกันครับ กุ้งเผาจ้า ร้อนๆเลยครับโอ้โห ควันฉุยเลย กุ้งผัดผักบุ้งโอ้โห มันน่ากินจริงๆโอ้โหมาทานด้วยกันครับ ไปดูข้าวสวยยังพร้อมยัง ข้าวสวยพร้อมหรือยังโอ้โห เลี่ยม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 สุดยอดมากๆพร้อมแล้วนะครับใครหิวครับผมมากินกัน โอ้ยหน้าจอฟ้าเลย หมูสามชั้นผัดพริกโอ้โหเครื่องเรียบร้อยน่ากินนะโอ้ยเดี๋ยวรอตอนสุกนะครับ โอ้กระทะดำเลยตูดนี่ จบตรงนี้เลยครับจบของอร่อยเลยครับผมมาจบกันที่ของอร่อยหมูสามชั้นผัดพริกว้าว น่ากินที่สุดเลยโอ้ย ใส่ใบกะเพราด้วยโอ้ยใบกะเพราไม่ใช่นี่คือใบโหระพาโอ้ยมันก็เหมือนแต่คล้ายๆกลิ่นใกล้เคียงอร่อยเช่นกันน้ำลายไหลนะสิมาทานด้วยกันครับ
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมอย่าลืมนะครับผมมีของอร่อยๆในช่อง Knox Thai Heart อย่าลืมติดตามชมนะครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากแล้วเจอกันสวัสดีครับ